เมื่อกี้เราพอสไง
เออถูกแล้วโอเค
สวัสดีค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเดินเหมือน
เดินละเดินละ
เพื่อนๆมาเตรียมการหนึ่งนะคะ
กัน
ไหม
โอเค
การหนึ่งของปัญหาวันที่สองวันหลังนะคะเดี๋ยวเราอ่านโจทย์พร้อมกันก่อนข้อหนึ่ง
ขอ
จงวิสัชนาเป็นบาลีไทยพร้อมแสดงองค์ธรรม
ขึ้นตัวก่อน
โจทย์นะคะกอไก่
ก ไก่ รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม
ทีนี้คำสั่งก็คือให้วิสัชนาเป็นบาลีกับภาษาไทยแล้วก็พร้อมกับแสดงองค์ธรรมทีนี้เนี่ยโจทย์ให้เป็นภาษาไทยมาเราก็ต้อง
บาลี ใช่ เอาโจทย์ไป
เราก็ใช่มาตีโจทย์ก่อนเพราะฉะนั้นโจทย์ท่านแปลมาให้เรียบร้อยแล้วแหละเราก็ต้องมาหาเลยว่าองค์ธรรมของสันนิฐานบทเนี่ยที่ว่ารูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใดทีนี้ก็มาคิดยังไงต่อ
ค่ะ รูปขันธ์
ภูมิไหนที่บุคคล
ที่ไม่มีรูป
ใช่ไหมคะนึกออกว่าภูมิไหนที่บุคคลที่ ไม่ใช่กำลังเกิดนะคะเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่กำลัง
ลองนึกดู
ขาตายขาตาย
เกิดอ๋อก็กำลังตาย กำลังตาย
ใช่ไหมค่ะเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นภูมิที่ไม่ใช่ขา
ที่
ที่ขา
เกิดอะบุคคลก็คือฝั่งขา
เกิด
ขาตาย
ขา
ตายใช่
ขาตาย
แล้วภูมิไหนบ้างอะ
26
26
26 26
26
ค่ะ
ขาตาย
ตาย 26 1
แล้วก็มีอะไรคะ
1
4 1
หนึ่งใช่ไหม
1
4
คะหนึ่งก็คืออาศัย
ขา
อาศัยแล้วก็
มีรูปท่านมีรูปแต่ว่าเป็นขา
4 สองขา
อ่าอ่าใช่ใช่
ดับ แล้วก็อย่าลืมภูมิที่ไม่มีรูปด้วยทั้งขาเกิดและขา
อ่า อ่า อ่ารูป
ใช่ค่ะก็คือ26 1 4
นาม
4สองขา
4นี้ก็คือต้องสองขาเลย นิดนึงว่าถ้าเป็นปัจจนิกเนี่ยของการหนึ่งเนี่ยให้จำไว้เลยว่าต้องมาสี่ขา สี่ขาก็คือบางทีบางท่านลืมนะลืมว่าไม่มีอรูปไปนึกแค่ว่า26กับ1เท่านั้นแต่ว่าต้องเอาภูมิที่ ไม่มีรูปด้วย
รูปมาด้วย
ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น
สวัสดีค่ะอาจารย์
มาแล้วค่ะ แล้วก็ โจทย์เขาบอกว่ารูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใดอันนี้เราหามาได้แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้คือเดี๋ยวใส่บุคคลก่อนบุคคลอันนี้คือ
ค่ะค่ะ
4 3ไอ้4 4ขอโทษ
สี่ สี่ สี่ตายตาย
4 4
4 4
ขาตาย
4
ลืมนะ
สี่
4
ห้ามผิดนะ
สี่สี่สี่
4
บุคคล
สี่สุข
4 1 0 1
สุข
ไม่ได้ทวนนานใช่ไหมคะแล้วก็อะไร
1 3 1 4
หนึ่ง หนึ่งสาม
1 3 1
1
หนึ่งสี่
4
4
1 4
สี่
ทีนี้ สันนิษฐานเขาบอกว่ารูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดก็อันนี้คือขาตาย ไม่ใช่กำลังเกิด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 มาดูสันนิษฐานท่านสงสัยว่าแล้วเวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม อันนี้กำลังเกิดหรือเปล่า
ไม่ใช่
อันนี้ก็ไม่ใช่กำลังเกิดใช่เพราะว่า
ไม่ใช่
ขา
อันนี้ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่กำลังเกิด
กำลังเกิด
อันนี้คือกำลังเกิด เพราะฉะนั้นกำลังเกิดใส่เครื่องหมายเป็น
ถูก
แล้วอันนี้นะคะ
ไม่ใช่กำลังเกิด
เหมือนกัน ทีนี้มาใส่ ทีนี้ให้สังเกตนิดนึงว่ามันจะมีเครื่องหมายที่เป็นยังไงคะ
ต่างกัน
ต่างกันก็มี
เหมือนกันก็มีต่างกันก็มีเพราะฉะนั้นเป็น
ปริปุณณปัญหา
เดี๋ยวโน้ตของเราเอง
สรูปะทัศนวิสัชนาที่มีวิภังค์โดยตรง
เพราะฉะนั้นเวลาตอบอะค่ะก็คือต้องยก
บทเดียวขึ้นก่อน
ใช่บทเดียวตอบก่อนอันนี้บาลีโดยย่อตัวย่อว่าอะไรจำได้คุณป้า
อาอุ อาอุ
อะไร
อาอุ
อาอุ
อาอุตัวย่อตัวย่อคืออาอุแต่ว่าทีนี้เนี่ยเห็นไหมว่าเวลาเราจะยกมาตอบเนี่ยค่ะคือเหมือนกับต้องรวมอ่ะอันนี้เป็นขาตายทั้งหมดใช่ไหมขาตายใช่ใช่อันนี้นี่อันนี้ขาตายขาตายเรามีศัพท์บาลีว่า
สังจัก
ใช่
สังจัก
อะไร
สังจัก
สัพเพสังจวันตานัง
สังจัก
ก็คือ
สัพเพสังจวันตา
ใช่ถูกต้องสัพเพสังจวันตานังทั้งหมดก็คือ31ภูมิเลยอันนี้คือบาลีที่เราจะยกมาตอบคือต้องหาบาลีให้ได้ก่อนนะคะทีนี้ก็มาตอบนะแต่ก่อนตอบเดี๋ยวเราใส่อันนี้ก่อนสองบทขึ้นก่อนใช่ไหมคะก็จะเป็น
หนึ่งบท
อาอุ
อันนี้เป็นอาอุ
หนึ่งบทขึ้นก่อน
หนึ่งบทอ๋อใช่ใช่เราพูดสอง
บทเดียว
หนึ่งบทขึ้นก่อนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสังจะตายทั้งหมด
สัง
สังจะ มาวิสัชนากัน วิสัชนาว่า
อรูปังอุปปสันตานา อุปปสันตานังเตสัง รูปขันโท
เตสังรูปขันโธ
นะ อันโทนะอุปาชาไม่ใช่
รูปขันโธ
ขันโท
บาลีว่าอะไรคะไม่ใช่กำลังเกิด
ไม่ใช่ ไม่กำเกิด นะนุปาชิตินุปาชิตะ
นุป ชา
อติ
ติ
ก็เป็นนุต้องเป็นนุปาชาติ
ลืมแล้วใช่ไหมอ่ะ นุป
ปาชาติ
ชาติ
ใช่
ไม่ใช่กำลังเกิด
นุปะ
นุนะคะนุของการหนึ่ง
ชาติ นุ
อารูปังอุปปัชชันตานังเตสัง
สันตานังเตสัง รูปขันโท นุปาชาติ โนจะใช่ป่ะต้องโนจะป่ะ
ปฏิเสธอย่าลืม
โนจะ
ปฏิเสธโนจะ
โนจะ เตสังเวทนาขันโท นุปาชาติ
ใช่ นุปชาติ ยังไม่จบต้องตอบอีกสำหรับสองบทก็คือ
สัพเพสังจวันตันตานังเตสังรูปขันโทจะนุปชาติ เวทนาขันโทจะ นุปชาติ
เวทนาขันโทจะ นุปชาติ เดี๋ยวพูดวิสัชนากันอีกครั้งก่อนนะคะบาลี อารูปัง
รูปังอุปปัชชันตานังเตสังรูปขันโท อุปชาติ โนจะเตสังเวทนาขันโท นุปชาติ สัพเพสังจวันตานังเตสังรูปขันโท นุปชาตินุปขันโทจะ
ขันโท
จะ นุปชาติ เวทนาขันโทจะ นุปชาติ
แปลค่ะ ค่ะ
เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในอรูปภูมิ รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดแต่ เวทนาขันธ์กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังตายใน31ภูมิ รูปขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดเวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิด
แล้วก็จบว่าอะไรต่อ
องค์ธรรมในสัน
ในอนุ
เป็นอะไร
อนุ
อนุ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 
แสดง ธรรมใน
อนุโลม
แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เราใส่เป็นองค์ธรรมของ
ได้
นะคะ
แค่เขียนแสดงองค์ธรรมเฉยๆก็ได้
แสดงองค์ธรรมเฉย
ถ้าไม่มั่นก็อนุหรือปฏิถ้าไม่มั่น
ใช่
ค่ะ
อะไรที่ไม่มั่นอย่าไปเขียนถ้าไม่ใส่
องค์ธรรมของสันนิษฐานบทได้แก่ อะไร
ติไม่ติเหตุกะ บุคคลหนึ่งผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอรูปปฏิสนธิจิตสี่เจตสิก30และ ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายใน31ภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของปฏิจุติจิต19เจตสิก35กัมมชรูปที่ดับครั้ง
กัมมชรูป
ชีวิตนวัตตกลาที่ดับครั้งสุดท้าย
องค์
ธรรมของสังสยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น
อันนี้เป็นคำตอบ สวัสดีค่ะ
จุ่มตรงนี้กัน
เดี๋ยวอีกรอบนึงนะคะ
เพราะเดี๋ยวจะใกล้พระเกิน
อีกรอบนึงนะคะเพราะว่าจะได้ให้กล้องปาก อ่านโจทย์นะคะรูปขันธ์
ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา อรูปังอุปปัชชันตานังเตสังรูปขันโธ นุปัชชติ โนจะเตสังเวทนาขันโธ นุปัชชติ สัพเพสังจวันตานังเตสังรูปขันโธจะ นุปัชชติ เวทนาขันโธจะ นุปัชชติ แสดงบุคคลเหล่านั้นขอโทษ ลังเกิดในอ
รูป
รูปภูมิ รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดแต่เวทนาขันธ์กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดกำลังตายใน31ภูมิรูปขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิด
อนุโลมนัย ก็มีคำว่าอนุโลมนัยปัจจนิกนัยอันนี้อนุโลม
เวทนาขันธ์ ก็ไม่ใช่กำลังเกิด
อนุโลมนัยปัจจนิกนัย
แสดงองค์ธรรมใน
อนุโลมนัยมีอนุโลมกับปฏิโลม
อนุโลมปุจฉา
ซึ่งอันเนี้ยเป็น
Yes
ยัสสะ
ซึ่งอันนี้เป็น
รูป
อนุโลมของปัจจนิ
ขันโท
ของปัจจนิกนัยนึกออกไหม
นุปัชช
อนุโลมนัยปัจจนิกนัย
ติ ตัสสะ
อนุโลมนัย
เวทนาขันโท
อนุโลม ปุจฉา
นุปัชช
อนุโลมปุจฉาปฏิโลมปุจฉา
ติ
อันนี้เป็น
ขอโทษ
นุปัชชติ
อนุโลมปุจฉาของปัจจนิกนัยโอเคนะ
เขาบอกไม่ต้องโกรธดิเพราะแสดงองค์ธรรม
ไม่ต้องโกรธใช่ขอโทษขอโทษ
ขอบคุณ
บอกองค์ธรรมไปเลยนะคะ
งงใช่ไหม
องค์ธรรมของสันนิฐานบท
ฐานบทได้แก่
ของ
ติ
ติ
เหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอรูปปฏิสนธิจิตสี่เจตสิก30และปุถุชนสี่ผลเสขะ บุคคลสี่
ผลบุคคล
สี่
ซึ่ง
ซึ่งกำลังตายใน31ภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของจุติจิต19เจตสิก35กัมมัชรูปชีวิตตนวกกลาที่ดับครั้งสุดท้ายองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น
องค์ธรรมของสันนิฐานบทบอก เพราะว่า ใช่ใช่ ใช่ไหมคะก็เลย ค่ะเพื่อนๆต้องบอกนะคะว่า
ตาม pattern
ใช่ แสดงองค์ธรรมในอนุโลมปุจฉาแล้วก็
เราต้องแปล
เป็นสันนิฐานบทแล้วก็ตึ๊ดเป็นสังสยบทแล้วก็องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดองค์ธรรมของ
เอาแล้ววันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวไม่ทันไงก็เลยรัดมา
ค่ะเดี๋ยวเสร็จเจ้าค่ะ
แต่ pattern คือ pattern
เดี๋ยวมีทั้งหมด 7ข้อ
โอเค
เดี๋ยวมาข้อขอไข่ต่อกันเลยนะค่ะ
เดี๋ยวจะไม่ทัน
ข้อขอไข่นะคะ
เออต้องทำเวลานะทำเวลา
รูปขันโทอุ ปชติตัตถะเวทนาขันโท อุปชติติ
แปล
รูป
รูปขันธ์กำลังเกิดในภูมิใด เวทนาขันธ์ก็กำลังเกิดในภูมินั้นใช่ไหม
โจทย์เหมือนกันเลย
อันนี้
คำตอบ
อันนี้
อันนี้เป็นอะไรคะภูมิใช่ป่ะโอเคค่ะปึ๊บทีนี้หา
หนึ่งเลยค่ะ
ก่อน
หนึ่ง
ภูมิไหนที่รูปขันธ์
ยะ
26 26เป็นหนึ่ง
มีอะไรบ้างภูมิไหน
26 26เป็นหนึ่ง
ใช่
26กับหนึ่ง
อันนี้คือภูมิที่รูปขันธ์กำลังเกิดเพราะฉะนั้นเราใส่เครื่องหมายเลยอันนี้กำลังเกิดกำลังเกิดสัญญาคนจะถามว่าแล้วเวทนาขันธ์กำลังเกิดในภูมินั้นใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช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 ่ภูมิอันนี้
ส่วนที่จะเริ่มซื้อของ
ไม่ใช่ใช่
ยังไม่ได้คุยกันว่าใครจะซื้ออะไร
อันนี้ตัวย่อของ
หรือว่าพี่ดาเตรียมมาเลยก็ได้เล็ก
26
ปัญจ
ปัญจ
ปัญจกาเล
แล้วก็หนึ่ง
อสัญญาสเต
เพราะฉะนั้นเวลาตอบก็คือเหมือนกันใช้บทเดียวขึ้นก่อนนะคะ
ก็ไปดูเสร็จสมมติเราซื้อมา2,000
อ๋อ
ใครจะลงขาย
ตรง
ประมาณนี้
เติมปากตรง เอาบทเดียวขึ้นก่อน วิสัชนาแปลค่ะวิสัชนาว่า
อสัญญาสเต ไม่ตัทธะตัทธะ สัญญาสเต ตัทธะ รูปขันโท
ก็โจทย์ลงมาเลยตัด
รูปขันโท อุปชาติ โนจะ โนจะ
โนจา
ตัทธะ
ตัทธะ
เวทนาขันโท อุปชาติ
อันนี้ซ้ำ
แล้วก็สองบทต่อว่าอะไรคะ
ปัญจโวกาเล อัฏฐะ รูปขันโทจะ อุปชาติ
เวทนา
ขันโทจะ อุปชาติ
โนจักจักจักจำไว้
ว่าอันนี้มีอันนี้เป็นปฏิเสธ อันนี้จะ
จ้ะ
เดี๋ยววิสัชนาเป็นบาลีอีกรอบหนึ่งนะคะวิสัชนา
อสัญญาสเต ตัถะรูปขันโท อุปชติโนจะตัถะเวทนาขันโท อุปชติปัญจโวกาเรตัถะรูปขันโทจะอุปชติเวทนาขันโทจะอุปชติ
แปลค่ะ
ในอสัญญาสัตตภูมินั้นรูปขันธ์กำลังเกิดแต่เวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดในภูมินั้น ในปัญจโวการภูมินั้นรูปขันธ์ก็กำลังเกิดเวทนาขันธ์ก็กำลังเกิด
แสดง
องค์ธรรมในอนุโลมปุจฉา ยะถะรูปขันโท อุปชติเป็นสันนิฐานบทตัถะเวทนาขันโท อุปชติเป็นสังสยบท องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่อสัญญาสัตตภูมิหนึ่งซึ่งเป็นที่เกิดแห่งรูปขันธ์อย่างเดียว และ
ค่ะ
และ
ใช่
ปัญจโวการภูมิ26ซึ่งเป็นที่เกิดแห่งขันธ์ห้า องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น
ซึ่งเป็นที่เกิดอันนี้ท่องจำได้อยู่แล้วเนอะอสัญญาสัตตภูมิหนึ่งซึ่งเป็นที่เกิดแห่งรูปขันธ์อย่างเดียวโอเค งั้นอันนี้ภูมิได้กันนะคะ
ได้
อีกรอบไหมคะ ได้แล้วนะคะ ข้อละ5 คะแนน
เหรอ
ก็ขอ
ไม่เอาจะเอา10
นี่ไง5บวก5เป็น10
โอเคโอเคโอเค อ่า
ค่ะ ถ่ายรูปกันก่อนไหมคะ
พอส
ขออนุญาตได้นะคะเผื่อเพื่อนๆจะถ่ายรูป มีใครสงสัยอะไรไหมอะหรือว่า อยากจะให้เพิ่มเติมอะไรตรงไหนหรือว่าตกหล่นหรือเร็วไปช้าไปบอกนะคะ
ได้
แต่เพื่อนๆตอบได้กันอยู่แล้วไงอันนี้คือเหมือนกับแบบเรามาช่วยกันทวนอะเนาะ
สอง ตกนิดๆหน่อยๆค่ะยัง
ค่ะ
ข้อแรกอะลืมชีไป
อะไรนะคะ
ตอนที่น้องนั่ง
ใช่ใช่ค่ะ
ลืมชีค่ะ
ชีอ๋อชีวิต
ชีวิตใช่ตอนจำแนก
นะ ค่ะ
ได้มาทวนค่ะ
เหมือนได้มาทวนอีกรอบนึงเนาะ ได้นะคะ
คือต้องตั้ง 2614 มาตรฐานไว้เลยใช่ไหมคะ
26 14
แล้วแต่โจทย์ที่จะถามว่าเกิดหรือตาย
ใช่ใช่ มันมีเท่านั้นแหละ
ไม่ใช่กำลังเกิด
ไม่ใช่
หรือกำลังตายใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเกิดว่าเป็นปัจจนิกอะค่ะแต่ว่าพี่จิ๋วก็ต้องดูด้วยนะว่าเขาถามรูปหรือถาม
ถาม
หรือถามนามถ้าถามรูปอะหนึ่งก็ต้องมาถูกป่ะคะ 26เนี่ยเป็นพื้นอยู่แล้วมีทั้งรูปแล้วก็มีทั้งนามแต่ถ้าท่านยกเวทนาขึ้นมาถามหนึ่งก็จะไม่
ใช่ใช่ รูปนาม ก็ต้อง
หนึ่งอ๋อหนึ่งจะมาแบบสองขาถูกต้องใช่
ก็ มา อ่าอ่า ค่ะ
คือปัจจนิกยังไงมาสี่ขาแน่ๆค่ะ อันนี้เป็นหลัก ได้งั้นเดี๋ยวเรามาข้อ2กันต่อนะคะ
ยอม